CIB บุกยึดอะโวคาโดนำเข้าผิดกฎหมายเกือบ 11 ตัน อำพรางเป็นมะม่วงหลบเลี่ยงด่านตรวจ ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับกรมศุลกากร กรมวิชาการเกษตร และหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช บุกตรวจค้นตลาดผลไม้ย่านถนนพหลโยธิน อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หลังสืบทราบว่ามีการลักลอบนำเข้าอะโวคาโดสดจากเวียดนามโดยผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร้านค้า 12 แห่ง พบอะโวคาโดนำเข้าผิดกฎหมายมากถึง 421 ตะกร้า น้ำหนักรวม 15,000 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท โดยมีการอำพรางฉลากสินค้าเป็นมะม่วง และพ่นสีทับ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบ พร้อมเปลี่ยนวิธีขนส่งจากรถบรรทุกเป็นรถกระบะติดคอกเหล็ก คดีนี้สะท้อนความพยายามของกลุ่มลักลอบนำเข้า ที่ต้องการเลี่ยงกระบวนการตรวจสอบสินค้าเกษตรจากต่างประเทศ ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ราคาตลาดและเกษตรกรไทยในระยะยาว โดยเจ้าหน้าที่ได้อายัดของกลางทั้งหมด และดำเนินคดีตามกฎหมาย